สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะโดยมีดิฉันอาจารย์นิรุตฟักประภัยและก็อาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์เรามาต่อเทปกันเมื่อกี้นะคะเกี่ยวกับดาวศุกร์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะแล้วก็เราจะไหว้พระเสริมดวงเพิ่มพลังหรือแก้ดวงช่วงปีใหม่อย่างไรเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะก็เทศกาลตรุษจีนนี้นะคะปรากฏว่ามีดาวพระอาทิตย์ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ได้ตำแหน่งนะคะเขาเรียกว่าเป็นได้ตำแหน่งจุลจักร
จุลจักร
ค่ะ
ค่ะ
ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งจุลจักรเนี่ยจุลจักรก็แปลว่าเล็กๆน้อยๆนะคะทีนี้ไปอยู่ที่ราศีมังกรค่ะอาจารย์
เล็กๆนะคะค่ะ โอ้ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของการไหว้พระเนี่ยเราก็น่าจะไปไหว้พระเสาร์ด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อเพราะอยู่ในราศีมังกรเราเจ้าเป็นดาวเสาร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะดาวเสาร์เจ้าของราศีดาวเสาร์เนี่ยท่านได้ตำแหน่งเกษตร
อ๋อ
ค่ะก็เพื่อความมั่นคง
อาจารย์
นะคะค่ะ
ไหว้ดาวเสาร์ไปไหว้ที่ไหนไหว้อย่างไร
ก็ดาวเสาร์นี่ก็ที่ก็ต้องเป็นพระเสาร์องค์ใหญ่นะคะอาจารย์ที่ไหนก็ได้จังหวัดไหนก็ได้ที่มีนะคะแต่ของเราเนี่ยเราเป็นชาวกรุงเทพนะคะอาจารย์
ที่ไหนก็ได้ ค่ะ ค่ะ เอาไหว้ที่ไหน
ก็วัดนาคปรกนะคะ
อ๋อวัดนาคปรกค่ะฝั่งธนนะคะฝั่งธนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วดาวอาทิตย์ล่ะคะอาจารย์
ก็ ค่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ว่าจะไปไหว้พระอะไรก็คือดาวอาทิตย์อยู่บ้านดาวเสาร์ก็ไหว้ดาวเสาร์นะคะ
อ๋อไหว้ดาวเสาร์เคล็ดลับในการไหว้ดาวเสาร์ค่ะ
หรืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ ดาวอาทิตย์อยู่ราศีมังกรเนี่ยมังกรแปลว่าภูเขา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไปไหว้พระอะไรก็ได้ที่ท่านประดิษฐานอยู่บนภูเขา อย่างที่จังหวัดชลบุรีอะค่ะอาจารย์ก็เคยเห็นเนาะที่มีแกะสลักพระ แล้วก็อยู่บนเขา
วัดเขาชีจันทร์ค่ะชลบุรีนะคะโอเควัดเขาชีจันทร์
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์นะคะ ก็ตรงนั้นน่ะก็ถือว่าก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีเช่นกัน
ดาวเสาร์ขอถามนะอาจารย์ถามผู้รู้ดาวเสาร์บางคนบอกไหว้พญานาคได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
โอเคงั้นเอา
ก็ดาวเสาร์ก็หมายถึงพญานาคอะค่ะ
ว่าพญานาค
ก็แล้วแต่นะคะอาจารย์บางทีก็มีเจ็ดเศียรเก้าเศียร
ขึ้นถ้ำก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เสาร์อยู่ตรงนี้อีกนานกี่วันคะ
อ๋อดาวเสาร์เนี่ยอาจารย์ดาวเสาร์สำคัญมากเลยนะคะซึ่งตอนนี้ล่ะค่ะวันที่1มีนาคมปีพศ 2566ใช่ค่ะดาวพระเสาร์ท่านจะย้าย
ค่ะ อ๋อจะย้ายใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้การที่ดาวเสาร์ย้ายอะค่ะอาจารย์ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางโหราศาสตร์ไทยของเราเนี่ยเขาเรียกว่าดาวสารัม
ค่ะ
สารัมก็คือจะข้ามจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทีนี้ความหมายดาวเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวใหญ่ เวลาท่านยกย้ายเนี่ยจะต้องมีคำว่ากระเทือนหรือสะเทือนนะคะเพราะฉะนั้นสะเทือนเนี่ยก็ถ้าเป็นภาคธรณีวิทยาค่ะอาจารย์ก็จะมีการแผ่นดินไหว
กระเทือน กระเทือนสะเทือนค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เนาะเราอยู่ในโลกนี้พอเรารู้ว่าดวงดาวจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องมีความระวังภัยนะคะอย่าง
ค่ะโอเค
เมื่อตอนเกิดสึนามิอะค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็เหตุผลก็คือดาวเสาร์ใหญ่นั่นเองนะคะเหตุการณ์แผ่นดินถล่มถนนขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์ท่านย้ายเนี่ย เขาเรียกว่าดาวเสวยฤกษ์เทสาตรีด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
ความหมายเทสาตรีเนี่ยท่านก็ไม่ได้เลือกว่าจะไหวเมื่อไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเทสาตรีเมื่อไหร่ก็ได้ประมาณอย่างเงี้ยนะฉันอยากจะไหวก็ไหวอย่างเงี้ย
ค่ะ เออฉันอยากจะไหวก็ไหวไม่ไหวก็ไม่ไหวเนาะ
นะคะ ค่ะถ้าเป็นตัวคนค่ะอาจารย์ตัวคนบุคคล
เออ อืม
บุคคลเนี่ยก็คือท่านที่ลัคนาราศีมังกร
ค่ะ
ชีวิตของท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือย้ายไปก็ย้ายไปดีนะคะมันก็จะทายด้วยว่าคนราศีมังกรท่านก็จะโชคดีด้วยนะคะค่ะเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายไปราศีกุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตร
ค่ะ ค่ะ ดาวคู่นี้คู่กับพระราหูเข้าบ้านเพื่อน
นะอยู่บ้านคู่มิตร ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเราดูภาพกว้างค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ
ดาวเสาร์เนี่ยท่านก็จะโคจรเข้าภพลาภะของประเทศไทย
อ่าค่ะค่ะ
เราก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ
อืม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 
แล้วก็จะดีไปอีก30ปีเลยทีเดียว
โอ้โหนานยาวไกล
นะคะแต่ว่าระหว่างที่ดาวย้ายเนี่ยแหละค่ะอาจารย์นะคะเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนาะพวกเราก็ต้องระวังนะคะแล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการเดินทาง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยยังหมายถึงถนนหนทางด้วยนะคะค่ะ
อืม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 แล้วก็เรียกบอกว่าเรื่องของดวงดาวก็บอกดอกบอกดวงชะตานะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์เราพูดกันมานะครับเทปที่เราพูดถึงดาวพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงดาวศุกร์มาเทปนี้เราพูดถึงดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังไงเราก็ยังอยู่ในช่วงของคำว่าปีใหม่อยู่ดีนะคะปีใหม่ก็ยังไม่สายที่จะไว้เสริมไว้เพิ่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรุษจีนก็กำลังจะมา
ค่ะ
มีดาวอะไรที่ยังเด่นๆอีกไหมคะ
ก็ดาวที่เด่นนะคะอาจารย์ก็มีดาวพระพุธ
ดาวพระพุธ
นะคะดาวพระพุธเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งดาวยงยศค่ะอาจารย์
ค่ะ
พุทธังสัจจังวาจา
ค่ะ
ดาวพุธอยู่ในราศีธนูก็อย่ากลัวว่าตัวสั่น
ค่ะโอ้ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดาวพุธอยู่ในราศีธนูเนี่ยถ้าเราจะไปไหว้พระค่ะอาจารย์
ค่ะ
พระเป็นสีเขียว
พระสีฟ้า
ค่ะ
พระสีเขียวพระแก้วมรกตเหรอ
พระเป็นสีเขียวและก็อยู่ในพระบรมมหาราชวัง
อืมค่ะ
นะคะ นั่นแหละตรงนั้นแหละเขาบอกพุธค่ะอาจารย์
เหรอ
ให้เราไปอธิษฐานจิต
ค่ะ
ตั้งใจภาวนานะคะแล้วก็ไปกราบขอบารมีของพระแก้วมรกตและ
ค่ะ
เวลาไหว้พระค่ะอาจารย์
ค่ะ
ให้ไหว้เทวดาด้วย
อืม
ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาพระแก้วมรกตนะคะและเทวดาที่ปกปักรักษาในอาคารสถานที่แห่งนี้ทุกพระองค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอจงรับการสักการะบูชาของข้าพเจ้า
ค่ะ
และโปรดประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยแล้วเราก็ตั้งใจกราบลงไปนะคะ
โอ้ อาจารย์ใช้คำพูดดีมากเลยค่ะฟังแล้วสบายใจฟังแล้วชื่นใจมากเลยนะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเทคนิคค่ะอาจารย์เทคนิคของการไหว้พระนะคะ
เป็นทิพย์ชายเพราะว่า ใช่ก็เพราะว่าเขาบอกนักพยากรณ์หรือกับกลุ่มของการเป็นหมอดูเนี่ย
ค่ะ
บางทีลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาถามหรือคนทั่วไปก็จะมาถามว่าเขาขอเขาไหว้พระเราควรพูดยังไง
ค่ะ
แล้วเราควรพูดยังไงควรเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็แล้วแต่ละท่านมีความคิดความอ่านยังไงแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้มันใช้คำว่าไพเราะสนอหูมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มันก็จะทำให้ไม่ว่าเราจะคิดหรือพูดอะไรนะคะอาจารย์ถ้าเป็นคำพูดที่ดี ไม่ว่ามนุษย์หรือเทวดาทั้งหลายเนี่ยท่านก็ชอบแล้วก็ยินดีที่จะฟังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดาวพุธก็สวย
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสก็สวยดาวเสาร์ก็โอเค
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ดาวศุกร์ที่ว่าดาวศุกร์ที่ว่าจะเสียก็จะเริ่มสตาร์ทประมาณ 16 เมษายนนะคะ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ดาวศุกร์ยังไม่ส่งผลนะคะ
ใครยังไม่ส่งผล
ค่ะ
จะถามเลยจะถามเผื่อไว้เลยนะคะถ้าเมื่อดาวศุกร์มีอิทธิพลหรือส่งผลมาเนี่ยเราสามารถแก้หรือเสริมใช่ไหมใช้วิธีว่าเสริมหรือแก้ยังไงให้จากหนักเป็นเบา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรทำอย่างไรบ้างคะท่านอาจารย์
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์คือดาวพระศุกร์เนาะดาวพระศุกร์เนี่ยแปลว่ากำลังใจ
กำลังใจ
แปลว่าอารมณ์ด้วยค่ะอาจารย์อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยนะคะพอท่านเป็นอุบาทเป็นโลกาวินาศเนี่ยอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ก็จะแก้ไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นหนทางหรือวิธีการที่เราจะมาแก้ดาวศุกร์เนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ร้องเพลงอาจารย์
ร้องเพลงค่ะ
ดาวศุกร์ ร้องเพลง
อ่ะ
ทีนี้บางท่านร้องเพลงไม่ได้อาจารย์
ร้องเพลงไม่เป็น
ทำยังไงดีสวดมนต์นะคะสวดมนต์เราก็ใช้สวดมนต์แบบมีทำนองอย่างเงี้ยค่ะ
สวดมนต์ ค่ะโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวนี้เพลงทำนองเยอะค่ะ
นะคะ มันก็เนาะ ทำนองเช่นเราปกติเราสวดยังไงปกติอาจารย์นีรนุชสวดมนต์ยังไงคะ
อืม ก็สวดมนต์ก็สวดปกติทั่วไปเนี่ยค่ะทั่วไปนะเพราะเป็นคนที่สวดมนต์เช้าขึ้นต้องสวดมนต์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่สวดในทำนองเนี่ยแล้วยังไม่เคยแต่เคยเปิดฟัง
ค่ะ
ใน YouTube หรืออะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาจารย์พอบอกอาจารย์ผู้บอกดาวศุกร์มันเป็นอุบาทและโลกาเนี่ยเราก็จะทำในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีเสมอเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะอาจารย์คือดาวศุกร์มันแปลว่าความยาก
ยาก
แต่ดาวศุกร์ท่านเป็นดาวเดือน
ค่ะ
พอดาวเดือนไหนที่ดาวศุกร์เป็นอุบาทหรือโลกาวินาศเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเสีย
เดือนเดือนหนึ่งเป็น โอเคมันก็จะเสียมากขึ้น
เช่นไม่ใช่ค่ะถ้าดาวศุกร์เป็นอุบาทเข้าไปอยู่ในภพอริ
ค่ะ
ภพมรณะภพวินาศ
หายไปดี
ก็แปลว่าความอุบาทนั้นน่ะมันหายไปเขาเรียกว่าลบลบกลายเป็นบวกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น1ปีนะคะดาวศุกร์ก็ไม่ได้เป็นอุบาทหรือโลกาอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งปีมันก็มีบางช่วงบางเดือนที่ดาวศุกร์เขาโคจรได้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งนิด
เป็นมันหายไป อ๋อ เออเออเออ อืม
ได้ตำแหน่งประ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลดความอุบาทลงไปอีกก็แปลว่าไม่มีอะไรที่ยากไปกว่านี้แล้วนะคะค่ะ
อืม อ๋อโอเคเสียไปชนเสียก็จะดีขึ้น
ค่ะ แต่ทีนี้ข้อห้ามน่ะห้าม สมมุติว่าเราเป็นหมอดูให้ฤกษ์ใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะห้ามให้ฤกษ์เกิดวันศุกร์
ค่ะ
ถ้าเราให้เขาเกิดวันศุกร์เนี่ยแปลว่าเราให้เขาเกิดมาบนความยาก
อืม โอเคความยากลำบากค่ะ
นะคะ
แล้วพระนะคะอาจารย์มีชี้แนะไหมคะว่าวันศุกร์เราควรไหว้ด้วยพระหรือไหว้ด้วยดอกไม้หรือได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เครื่องสักการะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความหมายดาวศุกร์ก็คือความสวยงามค่ะดอกไม้ทุกสีนะคะแปลว่าความสวยงามหมดนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยยังหมายถึงความบันเทิงเริงรมย์ที่มองไปแล้วก็คือดอกไม้นั่นเองนะคะอะไรก็ได้ที่มาจะจำโลงใจเราให้มีความสุขขึ้นนะคะ
ค่ะ ทุกสีค่ะ ค่ะ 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 อืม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 
ก็ดาวศุกร์เป็นอุบาทและโลกาวินาศไม่ได้น่ากลัวค่ะอาจารย์เพราะเขาไม่ได้เป็นดาวใหญ่นะคะเป็นดาวเล็กๆค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ เป็นดาวเล็กๆนะคะ
ค่ะ
โอเคคราวนี้เราก็ไปหลายดาวแล้วนะ
ค่ะ
มีดาวอะไรอีกไหมคะอาจารย์ที่มีเรื่องของคำว่าชี้แนะ
ค่ะก็ดาวสำคัญนะคะในช่วงตรุษจีนนี้นะคะอาจารย์ก็ซึ่งความหมายคือดาวอังคาร
ดาวสำคัญ ค่ะ เออดาวอังคารก็จะพูดถึงดาวอังคารเป็นไงบ้าง
นะคะ ดาวอังคารเนี่ยปรากฏว่าดาวอังคารตอนนี้ท่านโคจรถอยหลังค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถอยหลังก็แปลว่าเหมือนถ้านึกภาพนะอาจารย์เหมือนเราขับรถ
ค่ะ
เนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ได้อย่างที่เราคิด
อืม
เหมือนเรานัดหมายไว้10 โมง
ค่ะ
นะแต่ว่าเกิดสภาวะรถติดมาก
ไป
มันทำให้เราล่าช้า
อืมอืม
มีเหตุการณ์เลื่อนเปลี่ยนหรือยกเลิกไปนะคะตรงนี้เราก็ต้องเผื่อๆด้วยนะคะส่วนสิ่งที่นัดหมายเราก็ต้องเผื่อด้วยเผื่อมาไม่ทันเผื่ออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะก็แปลว่าเราได้ทำใจเผื่อไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ความผิดพลาดอืม ระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่โดยประมาณ
นะคะ ก็ดาวพระอังคารค่ะอาจารย์ท่านถอยมาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายน
ค่ะ
ที่ผ่านมานะคะแล้วท่านก็จะมาเริ่มเดินเนี่ยนะคะก็ตั้งแต่วันที่6กุมภาพันธ์
ค่ะ อ๋อเดือนหน้าเลยนะคะ
ปีพ. ศ. 2566 นี้นะคะแล้วท่านก็จะย้ายอาจารย์
ค่ะค่ะ อืม
จะย้ายราศีซึ่งตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยท่านอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งประ
ค่ะ
เนี่ยก็แปลว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้คิดซะว่าเราทำเพื่อส่วนรวม
ค่ะ
นะคะเช่นดาวอังคารเนี่ยเราจะไปช่วยเหลือใครก็ตามนะคะก็คิดว่าเราไม่ได้เพื่อประโยชน์ของเราคนเดียวนะคะเพื่อส่วนรวมเพื่อหลายๆคนอันนี้จะเป็นดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนดาวพระอังคารนะคะแล้วท่านก็จะย้ายค่ะอาจารย์ย้ายจริงๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วันที่12มีนา
อืมอืม
นะคะแต่ท่านจะเริ่มเดินเนี่ยวันที่6กุมภาพันธ์ก็แปลว่าเหมือนรถเราเนี่ยเริ่มขับเคลื่อนได้แล้วนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็รถรางอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องที่เรานัดหมายไว้อะไรก็ตามนะคะก็จะเดินปกติเกิดการปกตินะคะค่ะ
ค่ะ เข้าสู่เหตุการณ์ปกติ ค่ะ อืมอืม
ทีนี้ดาวอังคารอาจารย์ยังหมายถึงรถยนต์
เออ
นะคะ
รถจะเป็นไงอาจารย์
การ ใช่ค่ะการขับรถเราก็จะเห็นว่ารถป่วยกันเยอะค่ะอาจารย์ช่วงนี้นะคะรถอาจารย์แปลว่ารถยนต์การเดินนะคะก็จะมีปัญหาบางคนเนี่ยถ้าลัคนาของเขาเนี่ยเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับดาวพระอังคาร
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
ก็จะมี2ราศีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็คือท่านที่ลัคนาราศีเมษแล้วก็ท่านที่ลัคนาราศีพิจิกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรถอยหลัง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ท่านคิดไว้นะคะก็จะไม่ได้อย่างที่คิดก็ให้ทำใจหรือรอคอยนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ รอคอยนิดหน่อยหนึ่งค่ะ
วันที่6กุมภาเนี่ยดาวประจำตัวของท่านก็จะเดินแล้วก็แปลว่าท่านอยากไปไหนก็จะไปได้ตามปกติแล้วนะคะค่ะ
อืม ได้ไป ค่ะเออ ก็โอเคนะคะอาจารย์อย่างที่บอกมาใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อยู่ในช่วงก้ำกึ่งระหว่างปีใหม่เพราะเทปนี้นะคะเทปที่2นี้ก็ออกไปน่าจะตรุษจีน
ค่ะ ค่ะ
พอดีเลยละค่ะนะคะก็อย่างที่บอกอะอยู่ที่การเสริมนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เสริมเพิ่มแก้นะโหราศาสตร์เรื่องของดาวมันก็มีความมีอิทธิพลมีความเชื่อถือได้
ค่ะ
นะคะเชื่อถือได้ยึดมั่นถือมั่นในการทำความดีเรื่องต่างๆมันก็น่าจะผ่านพ้นไปอาจารย์ขอถามอีกนิดนึงขอเวลาอีก1 นาทีแค่นั้นอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเรื่องพวกนี้ถ้าเกิดเราพอพ้นตรุษจีนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์มีเรื่องอะไรจะมาเล่าได้อีกไหมคะ
ก็มีเรื่องดวงดาวค่ะอาจารย์เพราะว่าจะมีดวงดาวเนี่ยหลายองค์นะคะที่ย้ายนะคะ
ย้ายในเดือนไหนอาจารย์
ย้ายในเดือนเมษายน
เหรอ
นะคะเมษายนเดือนมีนาคม
งั้นเดี๋ยวต้องเชิญท่านอาจารย์มาอีก
ดาวใหญ่ย้ายนะคะก็ถือว่าสำคัญมากซึ่งเนี้ยต่อไปเราก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าดาวแต่ละองค์เนี่ยที่ย้ายมาส่งผลดีผลร้ายกับแต่ละราศีเป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะ
ได้ค่ะงั้นก็นะคะสำหรับเทปนี้อาจารย์นีรุตและอาจารย์ธัญมนก็คงมีเรื่องเล่าสู่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าไปเสริมไปเพิ่มในดาวแต่ละดวงเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยกาลโยกเนี่ยสำคัญตัวอาจารย์นีรุตให้ความสำคัญกับคำว่ากาลโยก
ค่ะ
นะเสาดี
ค่ะ
เสาธงชัยพุทธอธิบดี
ค่ะ
ศุกร์อุบัติและโลกานะคะเอาง่ายๆวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์วันพุธทำอะไรก็ได้ในเรื่องที่ดีงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์ก็หลีกเลี่ยงซะหน่อยนึงนะคะเราอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้วิธีการแก้แบบง่ายๆเลยนะคะเลิกหาเลิกแบบง่ายๆทำอะไรแบบไม่ยุ่งยากแล้วห้ามแม้อาจารย์ถามอีกเรื่องเนี่ยเมื่อศุกร์เสียสีฟ้าปีนี้หลังจาก16 เมษายนเราใช้ได้หรือไม่ได้
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้อยู่ใช่ไหมใช้ได้ไม่ได้ห้าม
ใช้ได้ค่ะไม่ได้ห้ามแต่ว่าห้ามการมงคลเท่านั้นเอง
การมงคลเท่านั้นโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรนะคะอาจารย์มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายอีกสักนิดไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะอาจารย์ก็ในนามของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะก็ขอบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะอวยชัยให้พรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ท่านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องโหราของโหราศาสตร์นานาชาตินะคะขอให้มีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์